สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับทักทายทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 29 ธันวาคมนะครับ 2568 นะครับน้องต้นข้าวนะครับก็มี1งานนะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าๆแล้ว นะครับวันนี้ต้องขออภัยที่ผมเองก็ทำคลิป เล่าข่าวช้านะครับ โอเค มาครับเดี๋ยวเราก็มาดูตารางงานน้องต้นข้าวเนาะ นะครับมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ ตอนนี้นะครับแมงวี่นะครับพักอยู่ที่โรงแรมบัวจันทร์นะครับได้กลับมาอยู่กาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ เราได้ไป ตามน้องต้นข้าวเนี่ยนะครับ โอ้โหหลายจังหวัดเลย นะครับยาวตั้งแต่ สมุทรสาครสมุทรสงครามไปราชบุรีไปสุพรรณ อ่างทองลพบุรีโอ้โห ไปหลายจังหวัดเลยทุกคนแล้วก็ย้อนกลับมาที่นี่ นะครับที่กาญจนบุรี นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า งานน้องต้นข้าววันนี้นะครับเล่นที่ไหนนะครับเล่นน้องร้องกี่ทุ่ม นะครับ โอเคครับเราก็มาอยู่ที่หน้าครับหน้าเพจน้องต้นข้าวแล้วนะครับทุกท่าน นี่น้องก็ได้โพสต์เอาไว้แล้วเนาะนะครับ อัปเดตคิวการแสดง 29 ธันวาคม 2568 เวลา 21 นาฬิกานะครับ 3 ทุ่มนะฮะ งานประจำปี 2568 และห่มผ้าพระใหญ่ พระศรีศากยมุนี นะครับ วัดสระแก้ว ตำบลพนมทวน อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี มาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะนะคะ แล้วพบกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่รักของหนู คืนนี้นะครับที่พนมทวน นะครับ FC ก็จะได้นะครับไปดูนะครับน้องต้นข้าวนะครับ ใครที่ ไม่สะดวกไปหน้างานนะครับก็ดูในไลฟ์สดเอานะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีไลฟ์สดแต่ว่าไม่รู้ว่ามีครบทุกช่องหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่การนะครับก็จะมีช่องของน้องต้นข้าว นะครับมาไลฟ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น FC ก็เลือกชมเอา นะครับเลือกชมเอานะครับ โอเคเนาะทุกคนเนาะส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับที่สุโขทัย นะครับแมงกะบี้ไม่ได้ไป นะครับผม นะครับไม่ได้ไปนะพรุ่งนี้นะครับทุกคนเพราะว่าเหตุผลก็มีก็คือช่วงนี้เป็นช่วง เทศกาล ปีใหม่ นะครับประชาชนที่เขาเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดเขากลับภูมิลำเนากัน มันก็จะมีช่วงที่เดินทางก็คือนี่แหละ นะครับ29 30เนี่ยคือเป็นช่วงที่เดินทางเลยเพราะว่า31ก็จะเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่1ก็คือวันขึ้นปีใหม่ นะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่สุโขทัยเนี่ยโหเส้นทางไปเหนือด้วยนะครับตอนนี้รถติดมากเลย นะครับ แล้วคราวนี้ ด่านตำรวจก็เยอะนะครับ แมงกะบี้เองคิดว่าจะเอารถนะครับไปต่อ ภาษี นะครับพอดีภาษีเพิ่งจะขาดได้ประมาณ10วันนะครับ ก็เอามาต่อภาษีใหม่ นะครับไปตรวจสภาพรถนะครับ เพื่อที่จะได้พรบใหม่นะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับ ผมก็กินข้าวกินกาแฟที่เซเว่นนี่แหละนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้นะครับ วันนี้ว่าจะไปตัดผมก่อนนะ ผมไม่ได้ตัด ก็นะ น่าจะเกือบเดือนแล้วแหละนะครับหลังจากที่ ตามงานน้องต้นข้าวไปแบบโอ้ยาวๆเลยเนาะ โหผมเห็นเดือน มกราคมเนี้ยที่ FC ส่ง โปสเตอร์นะครับคิวงานน้องโอ้โหเยอะมาก นะครับ รู้สึกว่าจะมีประมาณ22งาน นะฮะ22งานนะในเดือนของมกราคมนี้ แต่อันนี้คือก็ยังไม่มีความชัวร์นะว่าจะมีการเพิ่มงานไหม หรือมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่ FC ที่ส่งโปสเตอร์มาก็น่าจะ 90% ในความชัดเจน นะครับ อ่ะเรามาอ่านคอมเมนต์กันนะครับทุกท่าน รอชมไลฟ์สดจ้ารอติดตามทางไลฟ์สดจากระยอง มาสุโขทัย30อากาศหนาวเย็นพอดีพอดีเวที กลางทะเลสาบ สุด บรรยากาศสุดยอดแน่แน่ๆครับ อ๋อ เวทีมันอยู่กลางทะเลสาบเลยเหรอครับที่สุโขทัยเนี่ยอยากชม MV ต้นข้าวฉลองปีใหม่จัง ออกให้ทันนะรอชมอยู่ ก็เห็นน้องบอกว่าก่อนปีใหม่เหรอครับใช่ไหม นะครับถ้าอย่างนั้นก็อีกกี่วันวันนี้29แล้ว อีก2วัน จะนับถอยหลัง นะครับ อีก2วันจะนับถอยหลังสู่ปีใหม่ แล้วนะครับทุกท่าน เร็วเนาะ นะครับ รอดูไลฟ์สดทุกเวทีไม่พลาดครับ FC พันแท้ดูกันทั้งบ้านเลย มี2งานก็ดูทั้ง2งานเลยลูกสาวร้องเพราะมาก วันนี้มันแค่งานเดียวนะทุกคนนะ มันมี2งานเหรอครับผมก็ไม่รู้นะแต่ที่เขาลงอ่ะวันเนี้ยมันมีแค่งานเดียว อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามีงานผิดหรืออะไรหรือเปล่านะแต่ผมเห็นมันมีแค่งานเดียว นะครับ รอชมทางไลฟ์สด FC จังหวัดอุดร นะครับ น้องต้นข้าวรอชมไลฟ์สดจากจังหวัดชลบุรี ก็มีทางภาคอีสาน ก็มีทาง ที่อยู่ชลบุรีเนาะ ชลบุรีนี่เขาเรียกภาคอะไรครับ ตะวันตกหรือตะวันออก นะครับ วันนี้แม่ไอซ์มาให้กำลังใจแน่ๆใช่ FC ก็พูดถูกเพราะว่า วันนี้อยู่การเนาะ ถ้าเกิดอยู่การเนี่ยแม่ไอซ์น่าจะไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวแน่นอน น่าจะเจอนะครับ เทพแห่งการร้องเพลงค่ำคืนนี้ขอส้มตำสักครก เอาแบบหวานๆให้กลมกล่อม อยากฟังมากรอฟังจ้า ช่วงนี้งานเยอะมาก ไอ้เต้าแก้มป่อง เฮ้ยพักผ่อนมากๆนะคะ กินนอนออกกำลังกายด้วย เต้าเอ้ยเขาเรียกว่าเต้า ใช่ไหมเต้าเหรอครับ รอจ้าคนเก่งของพ่อพ่อแม่ บ้านครูนิวด้วยคนเยอะแน่นอนอากาศเปลี่ยนบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ รอชมและให้กำลังใจนะครับคนเก่งที่น่ารักแรงดีไม่มีตกรักต้นข้าว รอชมครับลูก แล้วก็ โรงแรมใจด้วยนะลูกโรงแรมใจ ใครร้องโรงแรมใจใครร้องครับ คุณสมพงษ์ติดตามครับ โอเค มากันเต็มวงไหมเอ่ยรอชมด้วยคนนะครับ สุปิยาแบนเต็มวงโอ้โหวันนี้อย่างที่ว่าเนาะก็คืออยู่ที่ พนมทวนเนาะนะครับวงคารามายจัดเต็มเลยทุกคน นะครับมันต้องจัดเต็ม นะฮะ วันนี้ผมก็เตรียมพร้อมนะครับเพราะว่า <laughs> ผมได้ถ่ายไลฟ์สดน้องต้นข้าววันนี้วันเดียวนะครับก่อนที่จะพักปีใหม่นะเพราะว่าพรุ่งนี้ แมงกะบี้ไม่ได้ตามไปที่สุโขทัยนะครับต้องขออภัย FC ที่ไม่สามารถไปไลฟ์ได้เพราะว่ามันไกลด้วยเรื่อง หลายๆอย่าง นะครับ นี่ ผมเตรียมกล้วยหอม นะครับที่จะเพิ่มพลัง นะครับในการ จะไปไลฟ์สดปาดกล้วยหอม นะครับไอเมื่อวานเนี่ย ผมซื้อกล้วยน้ำว้ามานะครับอยู่นี่ นะครับอยู่นี่นะครับกล้วยน้ำว้า อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับทุกคนอันนี้กล้วยหอมนะครับ เห็นไหมครับกล้วยหอมมันตรงๆนะฮะมันจะแบบลูกยาวครับ มันจะลูกยาว นะฮะกินกล้วยมีประโยชน์ทุกคนนะครับนี่แมงกะบี้เติมขอเติมพลัง เพื่อที่จะได้ ไปไลฟ์สดน้องต้นข้าวเนาะ ก่อนอื่นเลยเติมน้ำก่อนนะครับ อันนี้ผมไปกินกาแฟที่เซเว่นมานะทุกคนนะกินกาแฟเสร็จมันจะมีช่องเติมน้ำนะครับ นี่เผื่อใครไม่รู้ ตรงนี้มันจะมีช่องเติมน้ำนะครับ อ่ะนะครับ เขาบอกกินกล้วยนะครับมันจะได้ทำอะไรง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าง่ายเหมือนปอกเปลือกกล้วยจริงไหมจริง นะครับเนี่ย อันนี้มันกล้วยห่ามนะครับมันจะอาจจะยังไม่งอมเท่าไหร่นะห่ามนะครับ ออกฝาดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็เป็นยานะครับกล้วยน้ำว้า นี่นะครับ ลูกหน่อยเดียว ถ้ากล้วยไข่เล็กกว่านี้อีกนะฮะถ้าเทียบกล้วยหอม นี่ครับทุกคน เติมพลังทุกคน หมดแล้ว ออกฝาดหน่อยๆนะครับมันยังห่ามอยู่ โอ้โห กินหมด2ลูกนี้ก็คือพลังงานได้เยอะมากเลยนะทุกคน คืนนี้ 3 ทุ่มนะครับ FC รอรับชมไลฟ์สดน้องต้นข้าวได้เลย นะครับ แมงกะบี้ก็ไปไลฟ์สดด้วยเนาะนะครับ นี่ครับ เขาบอก ง่ายเหมือนปอกเปลือกกล้วยนะครับ อันนี้กล้วยมันยังไม่ค่อยงอมนะครับโอ้โห ทำไมกล้วยหอมมันยาวจังวะ นะครับยาวมากเลยครับทุกคน อันนี้กล้วยหรืออะไรเนี่ย นะครับ โคตรยาวเลยนะครับ อร่อยดีครับ มันยังไม่งอมมาก อุ้ยจะตกเก้าอี้ จะได้ช็อตไฮกันนะครับ พอดีนั่งอันนี้อยู่ จะหงายหลังเมื่อกี้นั่งหมิ่นไปหน่อยนะครับขออภัย นะครับ พรุ่งนี้ที่สุโขทัยอีกวันหนึ่ง วันที่31น้องต้นข้าวไม่มีงาน นะฮะรถต้นข้าวไม่มีงานนะครับวันที่1มี2งานที่สุพรรณแล้วก็สิงห์บุรี ผมก็ต้องดูว่ามันห่างไกลกันมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะไปถ่ายหน้างานให้ FC ได้ดูกัน นะครับก็ว่าจะไปทั้ง2งานแหละแต่เราก็ต้องดูก่อนว่า มันไกลกันเยอะไหม นะครับ ถ้างานวันที่1เนี่ยมันไกลกันเยอะผมจะเลือกแค่งานเดียว นะครับผมจะเลือกแค่งานเดียวนะครับ ก็ดูก่อนอาจจะเลือกงาน1เลือกงาน2นะครับวันที่1มี2งานนะครับ โอ้โหอิ่มเลย นะครับ กล้วยลูกนี้ นะครับ9 บาทมั้ง9 บาททุกคน9 บาทนะฮะ อิ่มนะ9 บาท โอ้โห อิ่มนะครับ โอ้โหยอดมาก กินข้าวแล้วกินกล้วยจบ กินน้ำเปล่าเพื่อสุขภาพนะฮะ โอเคทุกคนนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่าข่าวคลิปแรกเนาะ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้างานนะครับเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนเนาะ เพราะว่าต้องเผื่อเวลาไปตัดผมด้วยอะไรด้วยเนาะนะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวผมไปตัดผมมานะทุกคนนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ